Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสายสินิพา คุณสายฟรี วี แปด คุณโอป้า และคุณนภัสที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป อี พี วันนี้กลับมากันอีกแล้ว ด่วนๆร้อนๆครับ เช่นเคย เห็นหน้าปกนี้ทุกคนก็ใจหายวาบกันเลยนะ ก็เช่นเคยครับ มีประกาศ ban list restrict เร่งด่วนค่อนข้างจะเร่งด่วนเลยแหละนะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ ในที่ไทย Vanguard คลับนะครับผมที่เพจไทย Vanguard คลับมีการประกาศนะครับ เพิ่มกฎการอ่ากฎการเล่นใหม่และข้อจำกัดใน deck เงื่อนไข ban list restrict นั่นแหละนะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ สิบ ห้า อีก หก วันนึงนะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวก็เข้าใจได้แหละนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวที่โดนบ้างก็คือ สอง ตัวนี้ อ่า กรีนคาตาลีน่าใส่เพียงหนึ่งใบใน G Zone แล้วก็ Maiden of Telling Road นะครับ ใส่เพียงหนึ่งใบในกองการ์ดคุณ โอเค เดี๋ยวเราไปดูdetail อื่นๆในนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณก่อนล่วงหน้าก็คือข้อมูลหลักๆ ก็จะมาจากทางเพจไทย Vanguard คลับนะครับผม แล้วก็ทางเว็บไทย Vanguard คลับบ็อกบอสนะครับ อ่ะ ban list restrict คืออะไรนะครับ อะไรที่มันเก่งมากหรือว่ามันทำให้เสียสมดุลในการเล่น ก็จะมีการจำกัดหรือว่าการไม่ให้ใส่นะครับ โดย ban list restrict ใหม่เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูรายละเอียดกันครับ รายละเอียดตอนนี้นะครับ การ์ดที่โดนแบนใน format วี ไฟว์ หรือว่า Standard เนี่ยยังไม่มีนะครับ การ์ดที่โดน restrict ตอนนี้มีตัวเดียวก็คือ Rising Phoenix ใส่ได้ไม่เกินหนึ่งใบในกองการ์ดเรานะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการ์ดที่ห้ามใส่ใน deck เดียวกันจะมี สอง ตัวคือ Colorful อ่า Patrolale Sonata กับ Chocolove อ่า Chocolove Heart Risotto นะครับ อันนี้ห้ามใส่ deck เดียวกันยังมีข้อบังคับอยู่นะครับ อันนี้ห้ามอ่าใส่ไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว จะกระโดดมา format ของพรีเมียมเลยนะครับ format ของพรีเมียมพรีเมียมเองจะค่อนข้างมีกฎค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็รอบนี้ที่โดนจะเป็นของพรีเมียมซะเยอะนะครับผมประกาศเพิ่มกฎการ stride คุณสามารถทำการ stride ได้เมื่อ Vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า Vanguard คู่แข่ง เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ มีอันหนึงก็คือ Vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าไปแล้วใน turn ในใน fight นี้ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันมีdetail ที่ต้องคุยกันแต่ว่าเขาเอามากันแบบว่าโอเค พวก e x c a l i p a t อะไรอย่างเงี้ย ที่เวลาใช้เสร็จปุ๊บแล้วมันจะลดเกรดเองเหลือเกรดสอง turn หน้าเขาจะ stride ไม่ได้เพราะว่ามันติดกฎข้างบนนะครับ แล้วก็มันเพิ่มตรงกฎข้างล่างนี้ออกมา แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องกฎนี้นะครับ เดี๋ยวนั้นเราไม่ลง detail แล้วกัน อ่ะ การ์ดที่ถูกแบนครับ ห้ามใส่เลยในพรีเมียมก็คือตัว Wonder a c e l นะครับ ใน ในตัว โอ จี ในตัว Original ห้ามใส่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจาเมียลคองโกนะครับรูบาธามะสองตัวนี้ห้ามใส่ห้ามใส่เลยอันนี้โดนแบนนะครับ แล้วก็ลิสติกนะครับตัวเริ่มนะครับอ่า สามารถใส่แต่ใน deck ได้นะครับ ห้ามนำเป็นตัวเริ่มก็คือนักรบคริสแล้วก็ Magical โคลิโคลิโกนะครับสองตัวนี้ Oracle กับ Go แล้วก็ใส่ได้ไม่เกิน สอง ใบใน deck ก็เป็น Doctoid Reforce กับตัวของ Curse Eye Raven นะครับอ่ะทีนี้จะมีของใหม่อยู่ในล็อตนี้แหละนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยจะเป็นตระกูล unit เหล่านี้ใส่ได้ไม่เกิน หนึ่ง ใบในกองการ์ดคุณเท่านั้น ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือมันมีโดนแบนเพิ่มโดน restrict เพิ่ม สอง ใบ แต่เล่าทั้งหมดอยากให้ทุกคน recheck ว่าใน deck ตัวเองยังมีของพวกนี้อยู่หรือเปล่าด้วยนะครับนะอ่ะ อันนี้คือใส่ได้ไม่เกินหนึ่งใบในกองการ์ดเท่านั้นครับ ใบแรกครับผม อ่า Enigmatic Assassin คือใบนี้ แล้วก็ Dreamer Dreamer คูลูคุนะครับอ่า Dreamer Dreamer คูลูคุคือตัวนี้นะครับ แล้วก็โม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 โครม แห่งแดนฝันร้ายคือแมวนะครับ แล้วก็ Magical Calico อันนี้ก็คือตัวแมวของ Oracle ตัวนี้ อันเนี้ยเป็นล็อตที่โดนอยู่แล้วใส่ได้ไม่เกินหนึ่งใบใน deck นะครับ แล้วก็ตัวที่โดนล่าสุดครับเป็นของอ่า Format V นะครับ ก็คือว่า Maiden of Telling Rose V Series ก็คือถ้าตัวเก่าอ่ะยังใส่ได้นะ เพราะมันชื่อเดียวกันแต่ตัวใหม่ตัวเนี้ยใส่ใน deck ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นครับ เรามาดู deck text ของ Telling Rose กันหน่อย text Telling Rose บอกว่ามี text auto ช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามนะครับผม อ่า call plant token ลงช่อง rear guard อ่า ลงช่อง rear guard หนึ่งใบ rear ถ้า unit นั้นอยู่บนถ้า unit อยู่บนช่อง rear guard จะได้สองใบก็คือ ลงปุ๊บถ้าลงสนามก่อนได้ใบหนึ่งแต่ถ้าอยู่บน van จะได้สองใบนะครับ แล้วก็มี text หนึ่งเป็น active ครับในช่อง Vanguard once per turn soul blast หนึ่ง plant token ของคุณสามใบบวกใบละห้า จนจบ turn จริงๆอ่ะ มันน่าจะมีปัญหาเรื่องการเอามาสแปมนี่แหละ เพราะมันเป็น normal unit แล้วก็ในโอเนต้าเก็บ normal unit ได้ก็เลยแบบเออ มันก็จะ spam plant token แบบ โอ้เยอะแยะนะครับ ต่อมา อันนี้อยู่ในโซนการนี้ใส่ใน G zone ได้ไม่เกินหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ก็จะมี อ่า Luxury L Luxury Wave Ellie นะครับ ก็เป็น G guard เทพธิดาชั้นสูงแห่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ อิจิคิชิมะ คือใบแรก Oracle ตัวต่อมาครับอ่าสังฆราชเทพปีศาจกัตที เดโมนัสนะครับ อันนี้น่าจะของ Dark นะครับ อันนี้แล้วก็ใบใหม่ครับคือ อ่าสตรีศักดิ์สิทธิ์อันไร้ซึ่งมนทินกรีนคาตาลีนา กรีนคาตาลีนาครับอันจริงๆ อันนี้ออกในชุดของอ่าพรีเมียมที่มันออกมาในช่วงภาค V แล้วแหละ เราเลยไม่ได้จัด deck ไม่ได้อะไรนะครับกรีนคาตาลีนามี text auto ครับ ในช่อง Vanguard เมื่อลงมาหงาย G zone หนึ่งใบ Plant to อ่า call Plant token ของคุณ ไม่เกินจำนวน G Zone ที่หงายหน้าอยู่ และ unit เหล่านั้นสามารถได้รับ text ในช่อง Vanguard Plant token ทั้งหมดของคุณจะบวกหมื่นจนจบ turn และมี text auto ในช่อง Vanguard เมื่อนี้โจมตี ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดคุณ ไม่เกินจำนวน Plant token call ลงช่อง เหล่านั้นในช่อง rear guard แล้วก็สลับการ์ดก็สลับกองการ์ดคุณก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้าเล่นคู่กับตัวของ Tailing Rose คู่กันจากการอ่าน skill Tailing Rose ลง van มาได้สองใบ ไอตัวนี้ลงแล้วมันต้องหงาย G Zone อยู่แล้ว มันก็ได้มาอีกสองใบ เอ้ยใช่ไหม Plant token ตามจำนวน G Zone คุณที่หงายหน้าอยู่อ่ามันมันได้อ่ามันได้มาอีกใบเป็นสามใบ แล้วมัน call ทั้งหมด plant น่ะสามใบเสร็จปุ๊บ plant บวกหมื่นหมด พอ plant มันบวกหมื่นหมดเสร็จปุ๊บอาจจะห้าพันอาจจะห้าพันกลายเป็นหมื่นห้าตัวเล็กแม่งตีได้ พอตีเสร็จปุ๊บมันกระโดดเป็นตัวใหญ่ได้อีก ก็คือเอาจริงๆก็ค่อนข้างโกงเพราะว่ามันกระจายเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็ มันก็ยังมีวิธีการอื่นๆในการเรียก plant token ให้มันกลายออกมาเป็นต้นใหญ่อะเออ มันเลยดูค่อนข้างโกงพอสมควรครับ อ่ะ มาดูที่เหลือกันบ้าง อันนี้ใส่ได้ไม่เกินสองใบนะครับ ใน G Zone เราก็จะมีของตัวพิเซพิเซสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกลางนี่ของเพลมูนนะ แล้วก็จะมีของเกโดราของเมกาโคโลนีแล้วก็มอร์เฟซ่าของดาร์กอ่าของชาโดนะครับ อันนี้รูปหายไปแล้วนะครับ ห้ามใส่ deck เดียวกันก็คือ Jumping Jill ของ V Series กับ อ่า ตัว Purple Thai Pisces นะครับ ของ Original คู่นี้ห้ามใส่ด้วยกันรูปหายไปแล้ว ตัวต่อมาครับ ก็อันนี้ห้ามใส่ deck เดียวกันอีกเช่นกันนะครับ กับ อิจิคิชิมะก็คือตัวนี้ตัว stride ตัวนี้กับโบโบนะครับ อันนี้ห้ามใส่ deck เดียวกันมอร์เฟซ่ากับเนวานของ V Series ก็ห้ามใส่ deck เดียวกันนะครับ แล้วก็ มาที่ข้างล่าง อันนี้ห้ามใส่ deck เดียวกันเลยก็คือ Green Katalina Maiden of อ่ากราดิโอลัสแล้วก็สาวน้อยแห่ง พายุกลีบซากุระริวก้านะครับ ก็คือนั่นแหละถ้าดูจาก skill ก็คือลงมาปุ๊บนะครับ เอา plant ตีก่อน เอาพวกนี้มาโจมตีตาม มาดึงคือของขึ้นมือได้คือก็นั่นแหละมันก็ค่อนข้างโกงอะนะ แล้วก็ ห้ามใส่ deck เดียวกันก็มีอีกครับพาโทราเล่อ่าตัวนี้กับ ป๊อปปูลินะครับ อันนี้ห้ามใส่คู่ deck เดียวกัน ห้ามใส่ deck เดียวกันอีกตัวก็จะมีเกลโดล่าตัว stride กับเฮดีเฮสดีไมนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อมาห้ามใส่ deck เดียวกันอีกก็คือ อ่าดูอัมเวทพอนนะครับ คือตัวนี้กับตัวของ V Series นะครับเมตามอนฟล็อกนะครับ ตัวนี้อ่าห้ามใส่ deck เดียวกัน นะที่เหลือก็อันพวกนี้มันถูกปลดไปหมดแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะ ก็ยังไง เช็ค deck ตัวเองครับ เพราะว่ามันจะแข่งใครจะไปแข่งก็ต้องเช็ค deck ตัวเองอยู่ดีนะ กฎนี่อ่าอันเนี้ยมันมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ซึ่งมันก่อนงานแข่งแน่นอนครับ ยังไงอย่าลืมครับ เพราะมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแน่ๆนะครับ ประมาณนี้ครับผมเราคลิปนี้นะ ก็ถือ ถือว่าเป็นแบนแบบเร่งด่วนเป็นไอ้เป็น restrict แบบเร่งด่วนที่โผล่เข้ามาก่อนงานแข่งครับ นานๆจะได้เห็นกันทีนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับนะถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน สามสิบห้า บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคยครับ VFT By TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ